ออกไปตามล่าหมูป่าของเฮาเนาะพี่น้องส่วนหลายก็เป็นหมูน้อยๆเนาะหมูน้อยคือหมูป่าแหละแต่มันโละหลายเด้โอ้โหมันจะเจอหมูไหมเนี่ย นี่โอ้ โอ้เห็นลูกมันพุ่นพุ่นพุ่น โอ้อัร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  สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่สวนคือเก่าเนาะพี่น้องก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง ก็คือมื้อนี้เนาะเฮาก็ได้ย่างลงมาเนาะก็จะมาซอกหมูของเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องก็คือหมูของเฮาน่ะหายไปจากคอกเนาะหมูตัวใหญ่ๆยาวๆตัวใหญ่ๆหั่นน่ะพี่น้องที่หลายๆคนก็ว่าอยากได้เป็นแม่พันธุ์เนาะ ตัวนั่นก็คือหายไปจากคอกได้สามมื้อแล้วบ่กลับมาเนาะเฮาก็มาซอกแต่ละมื้อก็มาซอกขี้เกลือแต่บ่เห็นเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าสิพาพี่น้องเนาะไปตามล่าหาหมูของเฮาเนาะว่า จักมันหนีไปเลยหรือว่ามันไปเกิดลูกอยู่ป่าหรือว่าแบบจังใดก็บ่ฮู้คือกันเนาะเพราะว่าก็บ่ได้เจอ เป็นเวลาสามมื้อแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้คือนุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะออกไปตามล่าหมูป่าของเฮาเนาะพี่น้องไป สิพาก่อนอื่นว่าสิพาไปเบิ่งคอกมันเนาะว่าเก่าส่ำใดมันบ่อยู่สามมื้อแล้วพี่น้องไป นี่ ยามนี่ก็คือเป็นยามอ่าบลูเบอร์รี่ของเราเนาะนี่ใส่หมวกนี่บลูเบอร์รี่ของเราสุกแล้วเนาะหรือว่าหมักม่อนพี่น้องดี สุกดำๆโอ้มื้อวานนี่หลายๆแต่ว่าเอาอันสั้นลงมาเกือบเป็ดเนาะนี่ เป็นจักซี่เลย เฮาก็มาปิดแบบนี้เนาะ กิน โอ้มันบ่มันออร์แกนิกอยู่แต่ว่ามัน ยังมีขี้ฝุ่นหน่อยนึง อืมอร่อย เปรี้ยวนิดนึงอืมสุกหลายอยู่เด้อ นี่เนาะ ดำแบบนี้แล้วก็ เมื่อวานนี่กินข้าวเจ้า น้ำเปล่าแล้วเขาบ่ค่อยเห็นแค่เอานะ มีคนถามว่านุ่นไปดัดฟันบ่ <laughs> กินมากนี่แค่ดำ ก็คือ ขอโทษขออภัยในการที่แบบว่าเวลาเราถ่ายคลิปแล้วเสียงมันดังเนาะเพราะว่าสวนเฮานี่มันอยู่ใกล้ๆกับเส้นทางใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่เนาะ หมูเฮามันออกไปจุดนั่นเนาะพี่น้องคือ มันนั่น สิว่าอะไรแบบทะลุเลย เนาะทะลุคอกหมูหนีไปเลยเนาะ พังเลยอันนี้เนี่ยแบบแปลงหลายรอบแล้วก็คือเก่าแปลงหลายรอบคือเก่าแต่ว่า เป็นจังใดก็จะได้ไปซอกมันเนาะเพราะว่า อ่าอีพ่อกับอีแม่เขาเจ้าว่าให้ไปซอกเนาะเพราะว่าหลายมื้อแล้วที่หมูเนี่ยหายไปเนาะย่านแบบว่า อ่ามันจะไปไปไปแล้วก็หายไปเลยหั่นน่ะลองไปซอกเบิ่งว่าสิเจอหมูบ่เนาะเพราะว่าก็บ่เจอกันหลายมื้อแล้วไป อือหือ เดี๋ยวเราก็สิพาพี่น้องย่างขึ้นเมื่อตามนี้เนาะ โอ้ แถวนี้น้ำหนักพอสมควรเนาะอันนี้มันกุ้งน้ำอีแม่ปลูกเพราะว่าอันเฮาเฮ็ดหัวไปเลยเนาะ แดดแดดค่อนข้างแห้งเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่เครื่องยาวแบบนี้นี่ฟังนี่เนาะพี่น้องก็คือมันจะเป็นอัน มันจะเป็นบวกเป็นอย่างต่างๆอะนะปกติหมูหันมักออกไปทางนั้นแหละแต่ว่า บ่ไปซอกเทื่อเดี๋ยวเขาจะมาซอกทางนี้ก่อนคันว่าบ่เจอทางนี้ก็จะได้ออกไปทางฝั่งพุ่นแล้วก็ไปทางนั้นเลยเนาะ อืม ตอนมาอยู่ทำอิฐเนาะอยู่นี่นะพี่น้องตึ๊บตึบอะไรก็ตึบแท้ตึบว่าเนาะแต่เขาก็มาถางหญ้าเอาแล้วก็ปลูกเป็น สวนเป็นอหย่างต่างๆเนาะแต่ว่าแต่ก่อนก็บ่มีคนมาอยู่เนาะหลาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนมาอยู่มาปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง สัตว์อยู่แถวนี้เนาะ โอ้ ย่างมาเรื่อยๆเนาะ นี่พี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ก็จะเป็นอัน อ่าเป็น บ้านคนเนาะก็อยู่ติดกันนี่แหละแต่ว่า มันแบบอยากห่างกันหน่อยนึงนะที่ว่าจังได แบบมันขั้นหัวมีหัวมีอย่างต่างๆเนาะแต่ละ บอนที่มีคนอยู่ก็คือเขาจะเลี้ยงเป็นสัตว์ปีกสัตว์ อย่างเนาะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายย่านสิไปบุหรือว่าไป บอนที่เขาอยู่ย่านไปตัด ไปอันแบบ กัดเครื่องกัดของสั้นๆเนาะเขาก็เลยแบบได้ล้อมหัวแบบนี้เนาะ นี่เนาะพี่น้องก็ทางนี้ก็จะแบบเป็นป่าตึบๆแบบนี้เลย เฮาสิพากันมาซอกอยู่ป่าอยู่เทิงนี่ก่อนเพราะว่า หมูหั่นมาขึ้นมาทางเทิงหนองเฮาพี่แล้วก็มาบุเพราะว่าอ่า อ่าแถวป่าแถวนี้หั่นมันจะเป็นป่าแบบอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องอยู่พื้นนี่จะเป็นน้ำเป็นบวกมีน้ำหั้นนะแต่ว่าอยู่เทิงก็จะเป็นป่าไม้แบบนี้เนาะนี่ มากันเลย ตัวไก่ตัวหยังก็ยังมานอนอยู่พี่อะนะ โอ้น้ำนะเนี่ย โอ้คันว่าตัวหมูตัวนั่นเสียเนี่ยโอ้ตายแล้วตัวบักใหญ่เนาะ นี่ยอดวายก็มี ยอดวายคม นี่ มันจะเป็นป่าแบบนี้นะพี่ดอก ยามนี่แต่ว่ายังมีน้ำซึมแบบนี้เนาะ นี่หอยตีนหมูโอ้ มีหอยตีนหมูนี่ ตีนหมูตีนยางเนาะเพราะว่างัว งัวแม่ที่เขาเลี้ยงตัวเดียวอยู่นี่เนาะเขาเอาไปขายแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ฮันยังเหลือแต่หมูที่อยู่พี่น่ะบ่มีเลยงัวเนาะเพราะว่าเอาไปส่วนที่เหลือฮันเขาเอาไปปล่อยอยู่นาพุ่นเนาะเพราะว่าอยู่พี่มันบ่มีหญ้ามีหยังแล้วมันแห้งเนาะแต่ว่าบ่อนนี่ฮันจะเป็นบ่อนที่แบบว่า หมูมาเป็ดไก่อะไรต่างๆเนาะมักมาอยู่เพราะว่ามันซุ่มมันเป็นปากแก้ที่แบบว่ามีน้ำซุ่มตลอดเวลา เรา แถวนั้นเนาะสังเกตในพี่น้อง มันจะมีหญ้าอ่อนๆหลายเนาะ ปีกายนี่เลี้ยงควายแต่ว่าปีนี้ก็คือควายเขาก็ตัวนึงตายเนาะแล้วก็ยังเหลืออีกตัวนึงก็ขายออกไปแล้วเนาะ นี่ หืม ลัวซอกแบบนี้โอ้ สมพ่องัวควายหมูมันมาอยู่ผิวเด้เนาะ น้ำซึมแบบนี้ ดิ โอ้บ่แม่นหอยหมูมานอนอยู่นี่วะ อืมนี่ ส้ม ส้มมะกอกเนาะอันนี้มันกกมัน กินได้ อืม เปรี้ยว อืม กำลังปรุงอ่อนๆ พา อืม หอยยังไม่อยู่เลยนี่ มันหอยหมูอยู่วันเนี่ย แม่นได้นี่ แต่ว่า เฮาว่าบ่ได้ว่า เฮาสังเกตบ่ได้ว่าเป็นหมูเฮาหรือว่าเป็นหมูคนอื่นที่แบบว่า มาเนาะเพราะว่ามีหมูอันบริเวณอ้อมข้างนี่เขาจะเฮ็ดอันเป็นสนามคือของเฮาเนาะเขาเอิ้นสนามเนาะหรือว่าสวนหั่นแหละ เขาก็ปล่อยหมูคือกันปล่อยบางเทื่อก็มาโละฮอดอันอยู่สวนของนุ่นพี่แต่ว่าบางเทื่อก็บ่มาฮอดเนาะแต่ว่าส่วนหลายก็เป็นหมูน้อยๆเนาะหมูน้อยคือหมูป่าแหละแต่ว่ามันโละหลายเด้ตอนเช้าคือเราตื่นมาเฮามาโละเกลือหมูเกลือหยังนี่เห็นหมูบักหลายเนาะ น่าจะเป็นหมูเขาเจ้าเลี้ยงแถวนี้ได้แล้วหรือว่าเป็นหมูป่าวะ หมูป่าไปจักเนาะ อ้าฮ้อน ย่างขึ้นมาหัวเปียกหมด บัวอีซอกแถวใดเนาะ เลาะเบิ่งตามนี่แหละพี่น้อง มีวี่แววสิเจออยู่บ่น้อเนาะ นี่ความตึบบ่ให้มาเนาะพี่น้อง เขาคิดไปซอกอยู่ใส่ปะเนี่ย โห ตอนนี้เนาะคือนุ่นจิพาพี่น้องบุกป่าขึ้นเมือทางเทิงนี่เพราะว่า ตอนนั้นหมูเฮาอะนะเคยหายไปจากคอกเราไปเกิดหมูแถวเกิดอันตูเกิดน้องเกิดตัวหมูนี่แหละเกิดแถวนี่แหละแถวป่าตึบๆนี่แหละแต่ว่าตอนนั้นเฮามาซอกก็คือเป็นยามฝนเนาะก็คือมาซอกกันมีพอมีน้องทรายมีนุ่นแล้วก็มีพี่น้องอีกคนนึงเป็นสี่คนเนาะที่มาซอกแล้วก็เจอแต่ว่าบ่แน่ใจว่ายามนี้ฤดูร้อนมันจะมาอยู่บนเก่าบ่หรือว่ามันจะไปบนอื่นเนาะแต่ว่านุ่นก็ซอกจุดตั้งแต่อยู่ลุมพุ่นแหละขึ้นมาก็บ่เห็นแต่ว่าเฮาสิลองไปเบิ่งอยู่บนเก่าเบิ่งว่าสิอยู่บนหันบ่หรือว่าสิอยู่บนอื่นเนาะไป รถซอก โอ้โหตึบมากเลยนะเนี่ย นี่เนาะระดับความตึบก็คือพี่น้องมันเป็นไปจังซี่เลยแหละ โอ้ โอ้โหมันจะเจอหมูไหมเนี่ย โอ้โหทั้งหมวกทั้งตัวเอง โอ้ เกือบเนาะ โอ้ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่แถวใดเนาะ บุปผานี่ตึบโพดเนาะ ไปไปต่อ นี่โอ้บอนนี่แหละบอนอันหมูเกิดบอนอันมันมาเกิดเก่านี่พี่น้องนี่มันเก่าหมดแล้ว คือพอสมควรฮ้อนอีก เดี๋ยวเราจะมาซอกตามเทิงนี่เบิ่งว่าสิมีอยู่บ่เนาะไป คือว่าร้อนๆไหม ฮ้อนพี่น้องเมื่อย แต่ว่าเอ๊ะว่าได้ยินเสียงหมูโอ้พี่น้องนี่ นี่โอ้ โอ้เห็นลูกมันพุ่นพุ่นพุ่น โอ้อัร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  อัร โอ้ มันหายไปบักหลายมือซอก โอ้มันมาตุกนี่ลูกโอ้ลูกมันตัวน้อย โอ้ย โอ้มันจะมาดุดแถวนี้เบิ่งดูพี่น้อง พาเฮ็ดหังเฮ็ดบอนตัวเองพักผ่อนเนาะนี่มันนอนแหละสงสัยนี่ โอ้มันดุดจนเพบ่แถวนี้ อัรอัร อัร โอ้หายไปไสหลายมือมาเกิดลูกเนาะ อ้าลูกมันไปรี่พุ่นอยู่ในพุ่น เดี๋ยวนุจิลองไปไล่ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งว่ามีจักโต อะ เอ๊ะ ออกไปเบิ้งออกไปเบิ้งโอ้โชว์ตัวหน่อยโอ้น้องๆน่ารักมากอ่ะ อืม เบิ้งมีจักโตเบิ้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เบิ้งหกโต แม่เราบอกหกโตเจ็ดโตวะ นี่ โอ้ ความน่ารัก นี่ อืม แต่ว่าค่อนข้างอยากจอยนิดนึงเนาะ โอ้เดี๋ยวออกไปก่อน มาให้เขา ป้าลักมาเกิดลูกพี่พี่ เดี๋ยว มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวเจ็ดทั้งแม่เนาะ ว้าอีพอกับโอ้ยมันอีบลูกมัน เฮ้ยมันอีบลูกมัน หนึ่งสองโอ้ครบแล้วหกตัวนี่พี่น้อง เกิดลูกหกตัวแต่ว่าตัวใดเอ๊ะตัวลำตัวบักยาว อืมสองตัวพี่พี่ดี สองตัวพี่ดี วันนี้มาสอกนี่ก็เมียนง่ายเนาะ โอ้ย อ้าถูกบนมันเห็ดแบบอาณาจักรของตัวเองนะอาณาจักรหมูเนาะ แถวนี้โอ้โห เย่วันนี้น่าจะเป็นบอนอยู่บอนนอนของหมูแต่ละมือเลยเพราะว่าหายไปสามมือมื้อนี้เข้าเป็นมือที่สี่เนาะแล้วเขาก็มาซอกเหมือนเดิมก็คือเขามาซอกอันที่แปลงอัน กินกินห้ำกินนี่ยังนี่แหละเขาปกติเขาก็มาเกลือปกติตอนเช้าตอนแลงเนาะแต่ว่านี่มาสามสี่มื้อแล้วบ่เห็นวันนี้ก็เลยแบบว่าอีพ่อว่าลองมาซอกเบิ่งเพื่อมันมาเกิดลูกอยู่อันแถวเก่าแต่ว่าตัวเก่าหันมันเกิดหันมันอยู่ลุมพุ่น แต่ว่าตัวนี้มาเกิดอยู่เชิงนี่อีกอีกจุดหนึ่งเนาะแต่ว่าลูกมันก็เป็นตาหักอยู่โอ้ยเนาะมื้อใดสิพาลูกกลับ ไปนอนคอก บ่กลับเถอะบ่ สิไล่กลับเลยบ่หรือว่าจังใดนี่ ได้ต้องได้ไปถามอีพ่ออีกรอบนึงเพราะว่ายันมันบ่ฮอดอันแบบบ่ฮอดมื้อเขากำหนดจะนี่เนาะเฮาไล่กลับยันมันแบบเฮาเลี้ยงบ่ได้อะนะเลี้ยงแล้วมันตายปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้เนาะเฮาเลี้ยงหมูก็เป็นแบบนี้แหละคันเวลาสิเกิดลูกเนาะก็คือเฮาก็ ปล่อยมันมาอยู่ตามป่าจะนี่แหละพี่น้องแต่ว่านุ่นก็ตกใจคือกันตอนที่มาซอกหั้นนะคิดว่าจะจะบ่จวบแล้วเพราะว่ามาทั้งแดดแฮงทั้งร้อนเนาะเพราะว่า หมูก็หายไปหลายมื้อแล้วตัวนี้มันก็ท่านว่าขายกันระดับหมื่นปลายได้แล้วได้หมื่นปลายได้แล้วได้แล้ววันนี้มันมาหายจะนี่เนาะเขาก็ต้องมาซอกเนาะเจ้าของก็คือแบบ อีแม่กับอีพ่อก็ว่ามันหมานลูกแต่นุ่นหันไปเกลือทุกมื้อบ่ฮู้ว่าหมานลูกหรือว่ามันกินข้าวหลายนี่เกิดลูกแล้วเนาะแต่ว่าท้องยังป่องอยู่คือเก่าป้าน่ะโตมันก็ใหญ่เนาะ นี่ พี่น้อง โอ้ยบ่นึกว่าจะจวบเนาะ บุญเนาะ ได้จวบโอ้ยดีใจเนาะพี่น้องได้สมาชิกใหม่เพิ่มเนาะที่ได้ อ่ามีตัวหมูหลายๆตัวเพิ่มอีกแล้วสิได้เลี้ยงเต็มที่เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะก็ภารกิจของเฮาก็ได้จบเนาะได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้เนาะในการซอกหมูเนาะคิดว่าจะบ่เจอแต่ว่าก็มาเจอ ก็โอเคเนาะแบบเอาซอกก็ถือว่าเฮามีบุญเนาะบางทีเนี่ยเฮามาซอกเป็นมือก็บ่เห็นแต่ว่าอันนี้นุ่นใช้เวลาซอกน่าจะประมาณ อ่าชั่วโมงครึ่งนี่ได้เนาะบ่ฮอดสองชั่วโมงเนาะแล้วก็มาเจอเนาะเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะมาเกิดอยู่แถวนี้บ่หรือว่ามันจะไปเกิดทางฝั่งพุ่นเพราะว่าปกติหันมันไปลิ้นทางฝั่งพุ่นน่ะอันบุออกอันคอกหมูยามใดก็คือไปลิ้นทางฝั่งพุ่นแต่ว่าบอนมันมาเกิดลูกก็คือนี่จะเป็นป่าแบบนี้แล้วเนาะเขียวแบบนี้เลยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มัน อ่าเฮาปลูกมังแหนงไว้อยู่ป่าเนาะพี่น้องก็จะประมาณนี้เลยมื้อนี้ก็ถือว่าภารกิจของเฮาก็ได้เสร็จสิ้นเนาะพี่น้องดีใจสุดๆเลยได้สมาชิกใหม่เนาะพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนั้นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบาย เอ้ยเนาะ ดีใจสุดๆเลย เจอกันไอ้หมู